สวัสดีค่ะ เจอกับแม่เนียมอีกแล้วค่ะ วันนี้จะพาทำผัดกะเพราหมูสับค่ะ ผัดกะเพราหมูสับนะคะ ใส่ถั่วฝักยาวด้วย ก็มีพริกนะคะ พริกขี้หนู เขียวแดง ตำใส่กระเทียม แล้วก็หมูสับนะคะ วันนี้แม่เนียมใช้หมูสับ สองขีดนะคะ ทำกันเลยค่ะ เปิดไฟนะคะ เปิดไฟ เปิดไฟกลางค่ะ ใครใช้ไฟแก๊ส ไม่เป็นการเสียเวลา ใส่น้ำมันค่ะ ประมาณ สองสาม ช้อนโต๊ะได้นะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ ผัดกะเพรานะคะ ง่ายๆ ง่ายๆ สไตล์แม่เนียมตามเคยนะคะ ใช้กะเพราบ้านค่ะ กะเพราบ้านใบเล็กนะคะ อันนี้เก็บมาจากสวนเรา ใช้กะเพราบ้าน อาหารง่ายๆนะคะ เครื่องปรุง วันนี้เราก็ใช้ มีน้ำมันหอย มีซอสปรุงรส น้ำตาลทราย แล้วก็รสดี รสดีนะคะ อ้าว พอน้ำมันเริ่มร้อน เอาพริกลงค่ะ พริกกับกระเทียมลง ตามด้วยหมูค่ะ ตามด้วยหมู ผัดหมูใส่พริกกระเทียมให้สุกนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ ใครกินเผ็ดก็ตามใจชอบเลยนะคะ ก็ใส่พริกมากหน่อย ผัดกะเพราเนี่ยเป็นอะไรที่ทำง่ายๆ แต่อร่อยนะคะ เป็นอาหารพื้นๆ ใครที่ทำกับข้าวไม่เป็นก็ทำได้นะคะ เครื่องปรุงไม่เยอะ ขั้นตอนก็ไม่ยากใครชอบน้ำปลาก็ใส่น้ำปลาได้นะคะ อ่า หมูเกือบสุกนะคะ เราก็ใส่ลงไป ซอสปรุงรส ประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอยค่ะ สองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอยนะคะ รสดีค่ะ รสดีไป หนึ่งช้อนชาค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทราย <coughs> ว้าย ขออภัยนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ขั้นตอนนี้เราเอาถั่วลงเลยนะคะ เอาถั่วลง ถั่วลงค่ะ กะเพรานี้ใส่ทีหลังนะคะ ถั่วลงค่ะ ผัดให้เข้ากันเลย รสชาติเนี่ยให้ถูกใจเราเลยนะคะ ถูกใจเราถูกใจสมาชิกในครอบครัวนะคะ อันนี้แม่เนียมจะผัดแบบแห้งๆเลยนะคะ เพิ่มไข่เจียวเข้าไปสักจานหนึ่ง ได้แล้วค่ะ หนึ่งมื้อ อ้าว อันนี้สุกแล้วค่ะ สุกแล้ว สุกแล้วเราก็เติมใบกะเพราเลยค่ะ กะเพรา ใครจะใส่น้อยใส่มากนี่แล้วแต่เลยนะคะ กะเพราเนี่ยไม่จำกัดค่ะ ใส่ได้ตามใจชอบเลย นี่ค่ะ เมนูง่ายๆ เป็นอาหารประจำบ้านเลยก็ว่าได้ สุกแล้วค่ะ ง่ายๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟค่ะ ปิดไฟ เป็นไงคะ ขั้นตอนไม่ยากใช่ไหมคะ ขั้นตอนไม่ยาก ผัดกะเพราหมูสับค่ะ ลองทำดูนะคะ คนทำกับข้าวไม่เป็นไม่เก่งก็ทำได้ค่ะ เครื่องปรุงไม่เยอะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะคะ ง่ายๆ สไตล์แม่เนียมตามเคย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับแม่เนียมนะคะ เอ่อ เจอกันใหม่ในเมนูต่อไป จะเป็นอะไรนั้นคอยติดตามนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ